สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานอยู่ทางต่างแดนต่างถิ่น ทำงานต่างประเทศเมืองนอกเมืองนา พี่น้องทาง บ้านพี่เมืองน้องทางสปปลาวเนาะครับ เช้ามื้อนี้ก็พ้อกับช่องลุงอ้วนบ้านนาคือเก่านะครับ
เอาข้าวหลาม
มื้อนี้ลุงอ้วนก็ได้มาเยี่ยมมายาม
ข้าวหลามแก้ว
อ้ายชายเนาะครับ
ของวัดดอก
ขออนุญาต พ่อลุงแม่ป้าแล้วนะครับถ่ายทำคลิป เพื่อนำเสนอ ในการเป็นอยู่นะครับโน่นอนไห้นอนหน้า มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะครับเลี้ยงงัว ตั้งฟาร์มอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะครับ ลุงอ้วนก็บ่ได้แวะเข้ามาเยี่ยมยามเราจักเที่ย นะครับนี่คือหม่องอยู่หม่องเซาเราลุงอ้วนยืนถ่ายทำอยู่เทิงเถียงไร่เถียงนาเรานะครับ บ่อปลา เราเลี้ยงไว้แต่ กินแต่อยู่เหลืออยู่เหลือกินแล้วก็ จำหน่ายจ่ายแจกซื้อขายนำครับ โอ้เราเป็นคนมักธรรมชาติครับคุณมีฮอด นกเขาขันคู่ โอ้ราคาเท่าไหร่เนาะลูกพี่นี่ ฮะ เลี้ยงเลี้ยงเบิ้ง ของเจ้าของบ่ขันขันเลี้ยงนกขันเอาบ่แหมคักแกว่าลูกพี่เว้ย โอ้
บักนั้นมันเป็นนกเขาอัน
บ่มีนกเขาเผือกนกเขาขาวคือเขาบ่
อืม
โอ้
ว่าขันมวน
ว่าสิมาไทยทำงัวงามเล่าสนอกพี่น้องเอ้ย
อืมมันคือสวน
เอาอันนี้บ่ทันเอาไปสมทบน้ำเพิ่นตินี่หญ้าพงหญ้าค่าเนี่ย
ยังบ่ทัน ยัง
โอ้อยากเพิ่นพาเฮ็ดหยังก็เอาเฮ็ดไป
อืมเฮ็ดไปตัว
เข้าเมืองเลี้ยวก็เลี้ยวตาตามไปซะละ ไปลุงอ้วนสิพาไปเบิ่งงัวงามเล่าบานนี่ โอ้ยอยากเล่าพาน้องพานุ่งมาอยู่ จังไดกินจังไดดอก ลุงอ้วนก็เลย ทำตามเล่าเฮ็ดตามเล่าสนอก เรามาอยู่ให้อยู่หน้าแล้วก็ พออยู่พอกินแล้วพี่น้องเอ้ย เรามา ตั้งฟาร์มงัว
หนีหนี
ไอ้แดงไอ้แดงมันซื้อว่างได้หรอปะ
บัก ร้อน
บักหลอน มันเป็นกวางหลอนตัว
อืม
<laughs> ว่าน่ะกวางหลอนโอ้ยไอ้หลอน โอ้ไก่ก็มีแต่ไก่ตีบ่ลูกพี่ดิ
มาเฮาไหมลูก ไฟนี่มันใกล้ตี
ว่าน่ะป้าแล้วว่าเลี้ยงไก่ตีพร้อมเบิ่น
ทั้งไฟพุ่นมันใกล้บ้าน
ทั้งคนไก่บ้าน
อืม
<laughs>
ไฟนี่มันจะใกล้ตี
โอ้เราปลูกพืชผสมผสานสมนอนไห้นอนหน้าเฮ็ด
นี่ฮอดกระเดาหวานพุ่นแล้ว
พืชผัก นี่ตัวนี้ ว่าน่ะ อันนี้เป็นต้นอิหยังนี่ป้านี่
ลิ้นจี่
ลิ้นจี้บ่นี่
อืม
ลิ้นจี้ขยายออกมาข้างนอกพร้อมตัวนี้
อืมไฟนั่นออกดอกไฟนี่ออกใบ
อืม อย่างเบิ่งงัวงามฟาร์มงัวกลพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วัตถุประสงค์ก็เข้ามามาเยี่ยมมายามมันก็เบิ่งงัวงามเราพร้อมซิเด้
มันกำลังออกดอกจริงๆดอกน้ำ
ร้อนไอ้ร้อนพอมาเล่นน้ำมันสะดวกจะเฮาเถอะเว้ย
หมูแตง
ฮะ
น้ำแตง
นางแตงบ่เนี่ย โอ้ไอ้ร้อนไอ้ร้อนไอ้ร้อนร้อน
อย่าไปใกล้เพิ่นอย่าไปใกล้เพิ่นลูกหล่ะ อย่าอย่าอย่าอยู่ซื่อๆบ่กัดหรอก
ไปลูกแลนแลนแลน โอ้ยพอมายำซื้อดอกลูกเอ้ย
นี่เอา
มาเล่นน้ำมาเล่นน้ำ
เอาเขาท่าได้แต่นั่นล่ะ
เออ
นี่มันเขาท่า
นางแตงเอ้ย
นั่งอยู่นี่
นี่แหละครับ
บ่รู้ที่หยังอย่าลูกอย่าอย่าไป
หมองอยู่หมองเศร้าเราก็ได้
อย่าไปเพราะ
บรรยากาศ รอบๆ ให้ป้าเราจะพาไปส้มง่วงงามเรา <laughs>
ไปย่า
นางแตงเอ้ยนางแตง
อย่า ลูกนี่ก็บ่อยากเข้ามานี่ลูกนี้อย่า
ไปลูกไปกลับได้ลูกแล้วไปไป
ไก่แม่บ่ได้แพงหลาย
ครับ ทำไมทำหนึ่งกับมาบ่ได้เด้ครับ ที่นี่มาดุเลยได้เรา
อืม
คนแปลกหน้าเนี่ย
อ้ายอีหลีมา
เพิ่นบ่อยากให้มาเบิ่งฟาร์มงัวเพิ่นเพิ่นหวงงัวงามเพิ่น นางแตง เปิดแม่ป่าเราจะพาไปส่ง ฟาร์มงัวเรา นี่ลูกอ้วนก็ได้มีโอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศครับ ทางนี้ใกล้ตีว่าซั่น ปวด ข้างนอกใกล้บ้านใกล้ต้มโอ้ บริเวณแม่ป่าโพดเถอะวะ
นี่หยัง ไอ้ทองรอ
อันลูก ลูกไอ้อันพ่อได้ละป้านะ
อันอันนี้ก็ เค เอฟ สามหนึ่งคือกันมีแต่
โอ
เค เอฟสามหนึ่งหลาย
้ ฟาร์มถือว่าฟาร์มใหญ่เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเล่นแตะของนอกเด้นี่ สายต่าง ว่าน่ะ กลางมุ้งก็อย่างดี
อืม
บริหารจัดการ งัวเรา
กลางมือ
อุ้ยก็ท่าป้า ว่าน่ะท้องหัวไห้เวียอยู่ มันเขาอยากออกหรอบ่ป้า
ตัวนึงเอาเข้าไปไว้ในสวน
อืม ดึงงัวแดงเบิดครับว่าน่ะ มีแต่งัวแดง
มันมีตังสี
กลางมุ้งไงพร้อม
น้ำ
อืมโอ้เราเห็ด ห้างหญ้าเรา เขาทาอยู่นี่สมกับงัวใหญ่
อืม
ว่ายกพื้นขึ้นประมาณเจ็ดสิบเซนครับ ลูกวัดไปทายหาลังมองนี่เพิ่นสิเฮ็ดพื้นลงดิน อันนี้ถือว่าเพิ่นมีประสบการณ์ในการเลี้ยงครับ ป้าได้ให้หวานให้ยาหยังเขาบ่ดิ
บ่
ยังมีแต่หัวหน้าใหญ่เพิ่นฉีดเอาเองเลยยา
อันยามมันบ่สบายก็จะค่อยโทรให้หมอมาฉีดให้
โอ้หมอเพิ่นจัดการเลย
อืมหมออัน
มีหมอประจำอยู่
เออหมอ อ้วนหมอนี่หมอแม่ยิงแหม
อื ม
ตั้งแต่กับหมอเอฟ
อันนั้นอาหารประจำนี่ป้ายังให้มันกินอาหารหลักๆ
เฟี้ยงนี่เด้
เฟี้ยงแห้งนี่นะ
เฟี้ยงกับกากมันเด้กากมัน
โอ้เฟี้ยงแห้งกับกากมัน กากมันสั่งบ่คือจังได๋เฮ็ดเอง
สั่งสั่ง สอบละเก้าร้อย
ตันหนึ่งน่ะ โอ้
เนี่ยบักบักกำพร้านี่งามเด่นบักกำพร้า
ใส่กำพร้าเป็นหยังคือว่ากำพร้า
แม่มันตายนี่แต่มันออกตายเลย
โอ้ออกลูกตายโอ้ช่วงนั้นบ่
อืม เออช่วงนั้น
นี่ข่าวว่างัวแม่ป้าออกลูกตายน่ะ
อืม
โอ
เดี๋ยวว่าเลี้ยงน้มป่องใหญ่ตัว
อันนั้นออกลูกแล้วป้าเลยเลี้ยงเอากำพร้ามาเนี่ยลูกบักใดป้าเนี่ย
อืม ฮะ
นี่ลูกบักใดนี่
เคเอฟสามหนึ่งคือกัน
พ่อมัน เค เอส คือกันโหเราเล่นแต่ เค เอส เค เอฟ สามหนึ่ง อืม
นั่นเด้อีอีนั่นก็ เค เอฟ สามหนึ่งยังงามเด้อีนั่นก็ได้
หลอดเท่าไรป้ามาผสม
อันผสมเดี๋ยวนี้หลอดละพัน
เค เอฟ เนี่ย
อ่า เค เอฟ สามหนึ่งผสมหลอดละพัน
อืมเค เอฟ โอ้มีแต่ตัว แดงๆสูงๆเนาะ
อืม
อันนี้คืองัวใหญ่ครับงัวงาม ผู้จังเฮานี่เลี้ยงบ่ได้ดอกครับเพราะว่าทุนบ่ถึง อันบริหารจัดการเพิ่น ดีอีหลีครับเป็นเป็นฟาร์มเพิ่นอยู่ได้แล้ว
แต่กี้ แม่มัน แม่มันซื้อมามีแต่บักแสนขึ้นเนาะ
ครับ ป้าซื้อมาแม่พันธุ์แม่บอกมีแต่รุ่นแสน
เออมีแต่รุ่นแสน
โอ้
นี่แสน อีนั่นแสนสองนั่นอี ตะวัน
พวกนั้นไกลๆพวกนั้นแสนสองอ่ะ
อืมอืมแสนสอง้
โอ
ถือผ้ามาเด่น ซื้อมาแสนสอง
คนออก งูตัวน่ะ
อืม
งัวกระทบ
อืม
งัวกระทบ
แต่ว่าหูมันจะโต
อืมมีแต่ตัวจังเสียงอยู่นี่เนาะ
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่หู
ใหญ่อยู่แต่ว่าหูเสียงจับได้ใบได้
หู
โอ้ เอาแต่เฟืองแห้งไงที่มามาแล้วให้กิน
เออกินเฟื่องแห้งแล้วก็ปล่อยเข้าสวนผสมกากมันไปซั่น
ผสม อืม ผสมกากมันให้กิน
เท่านั้นล่ะ
ก็อยู่ได้เด้เนาะ
อยู่ได้
อันนั้น
แม่ใหญ่นี่มีแต่แม่ลูกอ่อนล่ะ
มันเข้าสวนลิ้นจี่บ่ไปกินใบลิ้นจี่ติป้า
บ่เอาเข้าสวนจักเที่ยเอาแต่เอาแต่ตรงใดมันจ่อยๆจังซี่เราก็ต้องเข้าไปเลี้ยงเอา
บ่ โอ
ต้องไป้เบิ่ง เอาไป
ช่วงลำปีวังปีนั้นมันมันได้เป็นหยังบ่มีมีเป็นหยังบ่
ในนี่ก็ลง ตั้งปี
เกิดลำปีปีนั้นแหมปีระบาดแหม
ตายตัวหนึ่งตัว
ตาย <laughs> โอ
เออทั้งหลวงเขาซอ้ยสาม สามหมื่นหก
หลวงมาซอย สามหมื่นหกพัน
อ่า
งัวเขาเกิดลำปีปีนั้นน่ะ
เออ
งัวใหญ่งัวน้อยตายเป็น
ก็งัวใหญ่นี่แหละ
แม่
งัวสองปีนี่แหละ
บักเถิกบ่ฮึแม่
เถิก
งัวเถิก ราคาราคาเท่าไหร่ป้าตัวมันตาย
ห้วยคันแม่นนั่น ราคามันแพงบางมันแพงก็สิหกเจ็ดหมื่นบุนล่ะ
โอ้ งัวตาย
เออ
เขาทางการมาซอยสามหมื่นติ
เออ
โอ้ก็ยังดีอยู่เด้อเนาะ
มาซอยสามหมื่นกว่า
ยังดีหน่อยหนึ่งอยู่ ลูกหลาน
อืม
ลูกหลานเขามายามตีมาเล่นน้ำตี
นักว่า
โอ้ งัวแล้วพี่น้องเอ้ยปีนี้ขายตัวไปป่ะ
ขายตัวเดียวขายแต่บักโชคตัวเดียว
ทั้งนอกก็มีพี่น้องเอ้ยงัวแล้วพุ่น
สี่
เรากลางผ่าสแลมอ้อมเลย
สี่หมื่นเจ็ดขายไปคือ
มันหลายหลายมันล้นคอก
พุ่นอะเขียวเขียวพุ่นแม่นนั่นสวนลิ้นจี
อันข้างล่างผมเป็นสวนลิ้นจี่เด้อพี่น้องเอ้ยปีนี้ขายหลายได้หลายปานใดนะครับรายรับสวนลิ้นจี่
ปีบางย่าน่ะเกือบแสนอยู่
งัวน่ะมาธรรมดาครับรายรับแต่ขายปลิ้นจี่ จักไรป่ะ
แปดไร่
แปดไร่ ขายได้เกือบแสนครับ แปดเก้าหมื่น
แต่ว่าจะสิออก ซ้ำใดบุปีนี้
โลเท่าไหร่ป้าขายปีมัน
โลละร้อย
ลิ้นจี่โลละร้อยพี่น้องเอ้ยแต่ขายลิ้นจี่แล้วก็ได้ปีละแสนเท่าไป ขายขี่ขายขี่งัวอีก ส่วนงัวเราแต่ละตัวงัวงามครับ เพิ่นพอไปพอมาแล้ว
อีอัน
ผู้เริ่มต้นใหม่คือเฮานี่มัน
เขาโคมนี่แม่นนั่น
เฮ็ดน้ำเพิ่นยากอยู่ละ
ซื้อแสน แสนสองอีนี่แสนสอง
ส่วน ซื้อมามีแต่ตัวละแสนครับโคมละแสนงัวเพิ่น
แม่ลูกนี่
เพิ่นก็พอไปพอมาแล้วอยู่ได้วันถ้าไปอยู่โตแล้ว
อืม
มีแต่
พออยู่เขาเศร้าละ
โคมละแสน ซื้อมาช่วงนี้ราคาถูกแล้วก็บ่ทันขาย เขามาให้เท่าไหร่ก็แม่จังซี่ซุมื้อนี้เขามาให้เราบ่
บ่กล้า เขาบ่กล้าให้เขาบ่กล้าเขาบ่กล้าเว้า
บ่กล้าซื้อเลย <laughs> มาเห็นแล้วบ่กล้าเว้าเลย
อืมเขาบ่กล้าเว้าเพราะว่างัวเฮาซื้อมาแพงสิมาให้ถูกๆมัน
<laughs> อืม ขายบ่ได้
ขายบ่ได้
บักนี่บักยืนเสียกนี่เท่าใดป้านี่ ราคาป้าซื้อมาคือจังได
อีนี่มันลูกแม่คอกตัวไหนลูก
งัวแม่บ่เนี่ย
ว่าแม่ตัวมันมีลูกตัว้นี่
โอ ไปไหนอันสั่ง ไม่พงมาเยี่ยมยามมา
นั่น เจ้าของเจ้าของงัวนั่นล่ะเจ้าของงัว
<laughs> ให้มาเจ้าของงัว
เออนั่นเจ้าของงัว
ว่านะครับ ไอ้แม่ป้าพ่อลุงเราเป็นผู้เบิ่งผู้แย่งซอยอันนั้นลูกเต้า
เออลูกชาย
เออ
เจ้าของงัว
มาถ่ายคลิปงัวงามลง YouTube เพิ่นว่าสร้างเอ้ย <laughs> ถามมาถามมาเปิดราคาตัวบ่สะดอก
ไปทายเพิ่นได้เทื่อนึงแล้วเพิ่นมาเอามันคือขังแถวว่าซั่นขังล็อกไปรถว่าซั่น
<laughs> อันนั้นเปิดราคาตัวบ่ได้สั่ง ฮะ
อีนี่นี่เขาสิขายแสนนึงนี่เนี่ยมันท้องนี่
คัน ใส่ นั่งอันนี้ยืนนี่เต้
อ่า
ลูกตัวไหนป้านี่
ลูกอีอันติดเบอร์ละ
มีแต่เคเบิด โอ้เอฟเอาติดเอฟ เอ่อติดเอฟละ
งามได้แม่นี่
งามแล้วเพิ่นหุ่นเพิ่นไปนั่งสาวไทยวะ
อืมแต่ว่าได้ท้องแล้วนี่
โอ้
แพงว่าแม่มันเข้าไปน้ำแม่แม่ไปบ้านปุ๋ย
<laughs> เออ สิไปตัดหญ้าทางไหนไหมมันมื้อนี่ ว้า <laughs> โอ้พุ่นนะครับกากมัน
มันอยากเข้าบ้านแล้วเด้
กากมันเพิ่นเอากากมันให้กินผสม กับ เฟี้ยงว่าซั่น
หญ้าแห้ง
ไปได้แล้วพี่น้องเอ้ยการบริหารจัดการฟาร์มงัวงามเพิ่น ที่มันก็อยู่ได้แล้วบ่ได้เดือดร้อนหยัง พอไปพอมา ก็ขาย ผลผลิตทั้งสวนเพิ่นลิ้นจี่เพิ่นก็ปีละแสน งัวงามเพิ่นก็ โคมละแสนครับซื้อมา ตัวนี้บ่ได้เพิ่นว่าขายบ่ทันได้ว่าบ่ทันได้ว่าซั่น พ่อกล้าก็บ่กล้ามาใกล้พ่อค้าก็ได้ <laughs> แต่ละมื้อลุงอ้วนก็ไปถ่ายได้หลายหม้องครับเพื่อเปรียบเทียบ ให้พ่อพี่น้องเราได้เบิ่งนำกันว่า แต่ละฟาร์มนะครับฟาร์มน้อยฟาร์มใหญ่ มื้อนี้ลุงอ้วนมาหม่องฟาร์มใหญ่ครับมื้อนี้มาฟาร์มงัวงาม ของเสี่ยแม็ก เพิ่น เรียกแต่งัวงามมีแต่งัว พุ่นนะครับ งัวเอฟก็มี ปีกาเอฟละว่านะ สุดยอดเสี่ยแม็กเอ้ยกางมุ้งให้นอนพร้อม การดูแลการบริหารจัดการ นั่นครับคือหม่องอยู่หม่องเซา ศาลาริมน้ำบ้านริมน้ำเถียงนาริมน้ำ ของลุงอ้วนยืนท้าย เปิดกล้องที่แรกครับ ลุงอ้วนนั่งอยู่หัน
ลิ้นจี่กำลังออกดอกครับ
ขณะนี้ลิ้นจี่เพิ่นกำลังออกดอกช่วงไหนมันออกหมากออกผลสร้าง
กะทิ ก่อนสงกรานต์เหรอครับ
โอ้ช่วงก่อนสงกรานต์ก็เริ่มเก็บผลผลิตอีกบ่หรือช่วงไหน
แม่นแม่นครับ
โอ้ ผู้ใดอยากได้หรือผู้ใด
หลังสงกรานต์นี่ก็เก็บขายแล้วหลังสงกรานต์
ขายส่งอยู่บ่
ก็เก็บในเมษาล่ะ
เที่ยมีผู้ต้องการโอ้โลโลเท่าใดราคาเท่าใดเนาะพิกัดอยู่ไสก็สิว่าเด้เนาะ
บ้านน้องหอยเหรอครับ
ครับพี่ละพิกัดหนองหอยห้วยคู่พี่ละครับ คอมเมนต์มาเลยติดต่อได้ทางลุงอ้วนบ้านนาครับ ลุงอ้วนที่พามาเบิ่ง การบริหารจัดการกับความเป็นอยู่ของเพิ่นจังไดเพิ่นนอนไห้นอนนาเด้ครับนี่
มันแดงครึ่งโลดดอก
นอนไห้นอนนา มาเหตุการณ์เกษตรครับแถวมื้อนี้ตะกี้ เป็นทุ่งแห้งนาแบบว่าท่านมีอิหยังครับแห้งแล้งปานหยัง นี่นะครับปัจจุบันก็ยังเสียสภาพ หลังการ เก็บเกี่ยวแล้วไห้ละนาก็ยังสิล่ะครับแดงจึ้งครึ่งสิล่ะหญ้าก็ได้สีแดงๆนี่แหละ แต่ว่า แม่ป้าพ่อลุงลูกหลาน เพิ่นมาพักฟื้น ปรับพื้นที่ จากแห้งแล้งมาเป็น หม่องอยู่หม่องเซาหม่องเลี้ยงสัตว์หม่องปลูกพืชครับได้รับผลผลิตแล้ว ลิ้นจี่เพิ่นก็ ขายได้ปีละแสนครับ งัวงามเพิ่นก็เป็นฟาร์มบักใหญ่ คมละแสนซื้อมาก็ได้ มาเริ่มต้น เดี๋ยวนี้จนล้นคอกครับเดี๋ยวนี้ฟาร์มงัวเพิ่นงัวเพิ่น ล้นคอกล้นฟาร์มแล้ว มื้อนี้มาเบิ่งฟาร์มใหญ่ครับมื้อนี้ฟาร์มตัวอย่าง ทางหลังก็เป็นกากมันครับ สม ให้กินกับ เฟี้ยงแห้ง ครับสำหรับคลิป เยี่ยมยามถามข่าว ฟาร์มใหญ่ของเสี่ยแม็กมื้อนี้ก็สิ ลุงอ้วนก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพ่อพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพ่อพี่น้องผู้เข้ามามารับเบิ่งรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนานะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆอยู่ดีมีแรงทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ